ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนบ้านขี้นากศรีธรรมวัฒน์ราชอนุกูล
ใบโบก ใบบัว สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับใบโบกใบบัวกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จัก เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ งวง คำว่างวงหมายถึง จมูกของช้างที่ยื่นยาวออกมา งา คำว่างา หมายถึง ฟันที่ยื่นยาวออกจากปากช้างตัวผู้ มีสีขาว โค้งงอ หู คำว่าหู หมายถึง ส่วนหนึ่งของร่างกายคนและสัตว์ ทำหน้าที่สำหรับฟังเสียง ตา คำว่าตา หมายถึง ส่วนหนึ่งของร่างกายคนและสัตว์ ทำหน้าที่ดู หรือมองสิ่งต่างๆรอบตัว หาง คำว่าหาง หมายถึง ส่วนที่ยื่นออกจากส่วนท้ายของลำตัวสัตว์ ขา คำว่าขาหมายถึง อวัยวะตั้งแต่ตะโพกถึงข้อเท้า สำหรับพยุงร่างกายและเดิน เอาละค่ะ ได้ร้องเพลงกันไปแล้ว คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ของเราให้ดียิ่งขึ้น ยังจำกันได้ไหมคะว่าใคร ใช่แล้วค่ะ ใบโบกใบบัวนั่นเอง พร้อมจะมาทำความรู้จักกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นไปกันเลย มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว อ้าว ใบโบกใบบัวหายไปแล้ว แย่ละสิ เราต้องมาช่วยกันหาอวัยวะของใบโบก ใบบัวให้ครบซะแล้ว ไม่งั้นไม่มีใครมาเต้นและร้องเพลงช้างให้ฟังอีกแน่เลย เริ่มจากอวัยวะที่ใช้มองก่อนดีกว่า น้องๆรู้ไหมคะ ว่าคืออะไร เก่งมากค่ะ ตานั่นเอง ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบก ใบบัว มีตา เมื่อมีตาแล้วก็ต้องมีขา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกใบบัวมีขา เพื่อนลองเดาสิคะว่าอวัยวะต่อไปคืออะไร ใบให้ว่าเอาไว้ใช้ฟัง ใช่แล้วค่ะ หูนั่นเอง ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกใบบัวมีหู ต่อมาเป็นหาง ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกใบบัวมีหาง ใบโบกใบบัวของเราใกล้เสร็จแล้วค่ะน้องๆ ยังขาดจมูกยาวๆ เราเรียกว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ งวง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกใบบัว มีงวง เหลืออวัยวะสุดท้ายแล้วค่ะน้องๆ รู้ไหมว่าคืออะไร ใบให้ว่าอยู่ใต้งวง เก่งมากค่ะ งานั่นเอง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา สงสัยกันใช่ไหมคะ ว่าทำไมใบบัวถึงไม่มีงา ที่ใบบัวไม่มีงา ก็เพราะเป็นช้างตัวเมียค่ะ ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา เย่ คราวนี้ใบโบกใบบัว ก็มาเต้นและร้องเพลงช้างให้เราดูได้เหมือนเคยแล้ว อ้าว
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ให้น้องๆเลือกคำจากความหมายที่กำหนดให้ เอาละค่ะน้องๆ เมื่อรู้จักกับใบโบกใบบัวแล้ว คราวนี้เราลองมาทบทวนกันดูนะคะ ว่าใบโบก ใบบัว มีอวัยวะใดบ้าง ใบโบก ใบบัว มีตา ใบโบก ใบบัว มีขา ใบโบก ใบบัว มีหู ใบโบก ใบบัว มีหาง ใบโบก ใบบัว มีงวง ใบโบก มีงา ใบบัว ไม่มีงา
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
ให้น้องๆเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ใบโบกใบบัวมี ใบโบกใบบัวมีตา ใบโบกใบบัวมี ใบโบกใบบัวมีขา ใบโบกใบบัวมี ใบโบกใบบัวมีหู ใบโบกใบบัวมี
ใบโบก ใบบัว มีงวง มีหาง
ใบโบกมี ใบบัวไม่มี ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา ใบโบกใบบัวมีตา ใบโบกใบบัวมีขา ใบโบกใบบัวมีหู ใบโบกใบบัวมีงวง มีหาง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา
สวัสดีครับ บ๊ายบาย